โอ้ ลมอีกแล้วพี่น้องสบายดีอีกเด้อ สบายดียามเช้าๆของเช้าของตอนเช้าวันศุกร์พี่น้อง ตื่นมาเมื่อนี้เพราะว่าลมเป็นโงนเป็นโงนมาพี่น้องเอ้ยลมเป็นหัวเป็นหัวมา คล้ายๆว่าลมสาเนาะพี่น้อง ทางบ้าน สาว แพงคันลมแบบนี้เขาเอิ้นลมสา สานั่นสานี่ ยังมาแต่เช้าแท้น่ะ อุ้ยขนาดต้นไม้น้อยๆก็ยังวุ่นๆ เปิดห้านก็จนได้เปิดป่องเดียวพี่น้องนะเข้ามาอย่า บ่ไหวกับลมลมบัดลมอุ้มอุ้มขี้ผุ่นมาเนาะ สะแพงก็กำลังกาเกียมพี่น้อง เครื่องอยู่ของกินสิลงวัดลงว่านี่ล่ะ มื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็มหลายอีกพี่น้องกับข้าว อืม เฮ็ดเต็มกระซาม ว่านี่ซื้อเฮ็ดนะพี่น้องหาโล สะแพงผึ่งออกเมื่อคืนนี้มาส่องเบิ่งบัด ทงยางเกิดเหือก็เลยมาเทออกเทออก ยานมันอมน้ำยานมันเน่า ตื่นมาแล้วแห้งบาดนี้เมื่อคืนนี้อมน้ำเปียกเบิดทงยาง เฮ็ดเนี่ยเขาก็ว่าว่าปลูกยากปีนี้มันหนาวค่ะว่า มีเฮ็ดหาโลแล้วก็มีปลาทูเนาะพี่น้อง ปลาทูสี่โล แล้วก็พวกมักนาว มักเล่น มักเล่นมักนาว มักถั่ว โอ้ มักถั่ว แล้วก็มีกระเพมีจอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็นี่ละ สิเอาลงไปวัดคือเก่าพี่น้องให้ชาวบ้านชาวเมืองได้อยู่ได้กินเนาะพวกเฮ็ดเวียกงานอยู่ในวัดในว่านี่ล่ะ ก็เป็นผู้สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ก็คืออ้ายแม็ททิวเนาะแม็ททิวทาง USA คือเก่าเนาะพี่น้อง เคยเท้า เตรียมเอารถเข็นมาใส่อยู่เอาเด้อเฮ้ย ลมพัดขี้หมูทูขี้ไก่พี่น้อง พ่อแม่อันโบราณ ว่าว่าลมพัดขี้หมูทูขี้ไก่ได้แนวนี้ อุ้มขี้ดินไงกุ้มไงกุ้มนี่ บ่เป็นสปอนเซอร์นี่ก็บ่ได้ขาดเนาะพี่น้อง บ่ได้ขาด ได้กินทุกมื้อทุกวันมื้อวานนี้ กับข้าวมีแล้วแต่บ่ได้เอาลงแต่ว่าเอาลงแต่พวกเครื่องดื่มเนาะเป็นกาแฟ มื้อนี้ก็เอากาแฟลงอีก เฮ็ดก็สิแกงเอาพี่น้องเอ้ย สาว แพงก็ให้อัน อันสาวสร้างไปหาซื้อยานางเขียว แกงใส่ยานางเขียวใส่ข้าวเบื่อ มันจังแซ่บเนาะแกงใส่มันบ่ค่อยแซ่บปานใด หักขึ้นกับผู้มักเนาะแต่ว่า แกงเห็ดนี่ใส่ข้าวเบื่อใส่ยานางเขียวแล้วมันแซ่บ กับหนึ่งเห็ดส้มพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้แซ่บ ป้าป้าไปไสแหละ ลงหลักลงแล้วบ่น่ะ ลงปลาข่อยแล้วบ่ ห้องป้าป้าด้วยลูกให้มาอยู่เอาห้องกินลงไปนี่ ใส่ กวดอยู่ใส่ เออเดี๋ยวสิไปห้องเอาคนก่อนป้าป้ายังบ่ว่างป้าป้าเฮ็ดเวียก เอ้ย ว่างอยู่บ่ไปส่งห้องกินนะเฮ้ย อ่าเราทำความสะอาดหลังบ้านเราดูเราขยันได้เคยเฒ่านี่ เราบ่อยู่ซื่อๆ
น้อยขนาดมันเด็ดแล้วมันบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยสิอยากเด็ดไว้เถอะบ่
เฮ็ดไว้เรื่อยๆนะมันหกเนาะ เดี๋ยวสวนตัวนั้นแห้งอันตราย อะไรมาก
ได้หลายอย่างอยู่ เอากระซ้ำอันกระซ้ำกับบริพัตรมึงด้วยมีแต่ขาบน้ำ โอ้
น้ำบ่พอครับ
อ่า อู้สกปรกกระซ้ำข่อย
ฝุ่นปานนี้ต้องสิลาก
โอ้ยขี้ดินไผเอาไปใส่ขี้ดินเฮ้ย
ไปใส่กิน
ไป
แม่นหมดตะวัน
แมนนี่นี่ปลาทูเอามาลง
โอ้พูดตัวเป้ง แน่บ่ปัน อยู่เฮ้ยแล้ว โอ้เท้ากับรับหุ่นภาพเลย
สาด
อันนั้นก็เลือกเท้าเลย
นี่ให้ปูสาดเอาลงให้เขาเจ้าหั่นเดี๋ยวนี้
โอ้ย เป็นตายว่าปูอยู่นี่
ปูโลดปูโลด
อยู่ปูอยู่นี่นะมันอันตราย
นั่นเฮ้ยนะโอ้มาพักน้ำหมอลง มาแล้วถาดมีย่อมาให้แล้วพอใส่ถาดแล้วแล้ว ยาจุกเรียวใส่
นี่นี่นี่โต๊ะ
โทรหา
บ้านโต๊ะดีกว่า พูดหลายพวก
โอ้ล่มกระดักกระดอกเนาะ
เขามาวันไหนนี่
อืม
เขามาวันไหน
มันเป็นตายอยู่บ่เห็น
ล่มกระดอก
นี่ได้มากลัวชนะเท่าเฮ้ย
เอาลาดมันกันหรอนะเอื่อย
ห่วย
นะชอบบริปื้มเน็ตจริง แนมหาหมูผมบอกคุณมาเลือกเข้าน้ำตาล แค่เท่ามัน อันลุงตุ้ย มาเลือก
เอาแจกลังเก่าพี่น้องมารีไซเคิลใหม่ ได้หลังคาสีเหลืองเอิ่มเติมคักเนาะเขาก็วัดคักนี่ เมื่อวานนี่เทพื้น แล้วก็มุงหลังคาแต่บ่ทันแล้วเมื่อนี้สิมุงได้บ่ลมบึนๆ
งานน้ำกันนี่
ตัวสิต้มยังไงนะ
เป็นการพูดว่า
เออ ลาบเทา
มามาค้ำมาเกลือหวานลงมา
ไปซื้อมาแล้วผักอันนั้นนะยานางนะ
เรียบร้อยแล้ว
สมได้สมยัง
ออกมาก่อน
ที่สมมะขามมาแล้วขึ้นเมื่อจากเชียงมา
เออ
สมใบมะขาม